สวัสดีครับแฟนมวยผู้ติดตามเพจบันเทิงมวยไทย บัสเอ็กมวยไทยและช่อง YouTube Buzz Station คลิปนี้ก็จะมาให้ข้อมูลนักมวยเบื้องต้น พร้อมวิเคราะห์วิจารณ์ฟันธงคู่มวยในศึกมวยไทยเจ็ดสี ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ่ายทอดสดช่อง เจ็ด เอช ดี เริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลาบ่าย สองโมงครึ่งเป็นต้นไป สำหรับมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้จะไม่มีมวยรอบปูนเสือ ซึ่งวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นการชกรอบแรกนัดที่สอง ได้ผู้เข้ารอบมาแล้ว สี่ คนจาก สี่ สาย ซึ่งสาย A ก็ได้แคมารูนสิทธิ์ลมหนาว สาย B เป็นยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัย สาย C ผู้ที่เข้ารอบเป็นนำขบวนพอหอมกลิ่น และสาย D ล่าสุดเป็นทางด้านของพลายพยัคฆ์ทอตอพลับพานารายที่ชนะน็อกยกที่สาม ทางด้านราชศักดิ์ลูกหมู่ห้ามาได้อย่างสวยงาม ซึ่งรอบแปดคนก็ยังขาดอีกสี่คน ก็จะชกกันเป็นนัดที่สามเพื่อหาคนเข้ารอบอีกสี่คน ซึ่งสาย A ก็จะเป็น เอ เจ็ด กลมเกลียว พบกับเพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสน สาย B รุ่งทยานฟ้าสอยิ่งเจริญการช่างพบกับยอดบัวงามลูกกันทระ สาย C ก้องสนั่นสอเทียนโพจะพบกับจากกล้าศูนย์กีฬาห้วยต้ม สาย D ราชศักดิ์ลูกหมู่ห้าพบกับอนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซด์ ซึ่งมวยรอบปูนเสือนัดที่สามก็แพ้ตกรอบส่วนคนชนะเข้ารอบแปดคนสุดท้าย โปรแกรมการชกนัดที่สามของรอบแรกมวยปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบสี่ จะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง มาถึงมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้ทั้งสี่คู่ คู่ที่หนึ่งเปิดหัวรายการฉลามเพชร สราชภูมิ พบกับสิงห์สำโรงสิทธินายกอนงค์ จะชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์ คู่ที่สองฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิง พบกับฮาดิสสอจิตสนองชาติ จะชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ คู่ที่สามเพชรสุขุมวิท บอยบางนา พบกับมงคลเดชเล็กพอพิมร จะชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบหก ปอนด์ คู่ที่สี่คู่เอกในรายการ เป็นคู่ป้องกันแชมป์ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์เวทีมวยช่องเจ็ดสี จอมผ้าเบรกคอมแพคเจ้าของแชมป์ พบกับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์เป็นผู้ท้าชิง จะชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ มาดูคู่ที่หนึ่งเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ฉลามเพชรสราชภูมิ พบกับสิงห์สำโรง สิทธินายกอนงค์ พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์ นักมวยมุมแดงฉลามเพชรสราชภูมิ หรือว่าฉลามเพชรปอปลื้มยิม นักชกจากจังหวัดหนองคาย เป็นมวยเข่าดุดันประเภทคว้าคอล็อกคอปล้ำตี ศอกระยะประชิดอันตรายเป็นมวยเข่ามีหมัดมีศอกที่หนักแรง ประเภทกล้าแลกกล้าบวกเป็นมวยเข่าปอดใหญ่ปลายแรง ซ้อมที่ค่ายมวยสราชภูมิ สามไฟล่าสุดชนะคะแนนเผิงเจิ้งเพชรพรหมคุณมวยไทย ที่เวทีมวยราชดำเนิน ชนะน็อกยกห้าเพชรเทวินเทพภาคินที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ไฟล่าสุดชกกับฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงที่สยามพารากอน ไม่มีการตัดสินเป็นการชกโชว์เมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกเป็นสิงห์สำโรงศิษย์นายกอนงค์ นักชกวัย สิบแปด ปีจากจังหวัดอุบลราชธานีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร ชกมวยมาแล้วกว่า สามสิบ ไฟต์น้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องประเภทเตะขาต่อยหมัด เป็นมวยอาวุธหนักแรงหมัดศอกคม ประเภทฝีมือซ้ายจัดจ้าน สมองมวยหลักเหลี่ยมดีเป็นมวยฟอร์มสด ซ้อมที่ค่ายมวยเพชรเกียรติเพชร สถิติสามไฟต์ล่าสุดชนะรวดทั้งสามไฟต์ ชนะน็อกยกหนึ่งเพชรแสงทองแสงทองคาแก๊สที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ชนะคะแนนไผ่สีทองเกียรติโสพลที่เวทีมวยราชดำเนิน ไฟต์ล่าสุดชนะคะแนนนัตติเจริญมวยไทย ที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมา สำหรับมวยคู่นี้วัดกันที่นอกกับใน สดเจอสด ฉลามเพชรเป็นมวยเข่าแข็งแรงประเภทเปิดเกม ในมีปล้ำรัดมัดตี ต่อยหมัดฟันศอกหนักแรง ธาตุมวยดีหัวจิตหัวใจสู้เกินร้อยเป็นมวยเข่าแข็งแรง ในขณะที่สิงห์สำโรงเป็นมวยฟอร์มสด ประเภทมวยซ้ายจัดจ้านฝีมือครบเครื่อง เตะขาต่อยหมัดฟันศอก หมัดศอกอันตรายซ้ายหนักแรง ฟอร์มสดเป็นมวยมีนาทีทองมีลุ้นนับน็อกได้ตลอดเวลา ไฟต์นี้ปล่อยเวทขึ้นมา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์ จากไฟต์ล่าสุดที่ชกไว้แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปอนด์ ปล่อยขึ้นมา สาม ปอนด์ คู่นี้ซ้ายกับขวาวัดกันที่นอกกับใน จะชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์เท่ากัน คู่นี้ชอบไปที่สิงห์สำโรง ศิษย์นายกอนงค์ ซ้ายจัดจ้านซ้ายทั้งแถบต้นต้นจะออกนำไปก่อน ประเภทเตะขาเจาะยาง ต่อยหมัดฟันศอกอาวุธดูหลากหลายกว่า เตะซ้ายต่อยซ้าย ศอกซ้ายหลักเหลี่ยมดีสมองมวยความเป็นมวยดีกว่า ได้เปรียบรูปร่างได้ใหญ่ได้ลอย ซ้อมอยู่กับทีมงานคนจัดบรรยากาศเสียงเชียร์ในเวทีจะดีกว่า ส่วนฉลามเพชร ไฟนี้ต้องลงทุนเปิดเกมเดินเข้าหา ดูว่าเสียเปรียบทางมวยซ้าย เข้ามาหลวมหลวมมีโอกาสที่จะโดนหมัดโดดศอกนับน็อกได้ ชอบไปที่สิงห์สำโรง ศิษย์นายกอนงค์ ซ้ายจัดจ้านอาวุธหลากหลายกว่า เป็นมวยอาวุธหนักแรงมวยมีนาทีทอง ไฟนี้สิงห์สำโรง ศิษย์นายกอนงค์ จะเอาชนะฉลามเพชรสราชภูมิไปได้แบบมีลุ้นนับน็อก คู่ที่สองฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงพบกับฮาดิสสนองชาติ จะชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ มาดูที่นักมวยมุมแดงฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิง นักชกวัย ยี่สิบ ปีจากจังหวัดสงขลาสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตร ชกมวยมาแล้วกว่า เจ็ดสิบ ไฟต์น้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบแปด กิโลกรัม เป็นมวยฝีมือมวยขวาประเภทตั้งรับจับทาง ดักเตะดักแทงซ้ายหน้าออกได้ดีออกได้แม่นหวังผล หมัดสวนศอกสวนแรงอันตรายหลักเหลี่ยมสมองมวยดี ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรเกียรติเพชรเป็นมวยผู้จัด สถิติสามไฟต์ล่าสุด ชนะน็อกยกสองชนะศึกสอศักดิ์คูเมือง ที่เวทีมวยราชดำเนิน ชนะคะแนนขุนโด่งสอแสนรักที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี ไฟล่าสุดชกโชว์กับฉลามเพชรปอปลื้มยิมที่สยามพารากอนไม่มีการตัดสิน เมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกฮาดิส ส.จิตสนองชาติ นักชกวัย สิบหก ปีจากกรุงเทพมหานคร สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยปล่อย ห้าสิบ กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า หกสิบแปด ไฟต์ เป็นมวยฝีมือมวยขวาเป็นมวยจังหวะสอง ประเภทเตะขวาต่อยขวาเตะพับเตะขา ในก็มีขวางหน้าดันแทงล็อกรัดมัดตี ในแข็งแกร่งอาวุธหลากหลายเป็นมวยฝีมือ ประเภทนอกได้ในดี ซ้อมที่ค่ายมวยสจิตสนองชาติ สถิติสามไฟล่าสุดชนะคะแนนเพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสน ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ชนะน็อกยกสี่เพชรตาขุนสพงษ์อมรที่เวทีมวยราชดำเนิน ไฟล่าสุดแพ้น็อกยกสี่ให้กับฟ้ามงคลสโชคมีชัย ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเมื่อวันที่สี่มกราคมที่ผ่านมา สำหรับมวยคู่นี้ฝีมือกับฝีมือ ฉัตรชัยน้อยเป็นมวยรุ่นพี่ เป็นมวยฝีมือมวยขวา ประเภทเตะต่อยแรงหมัดศอกอันตราย หมัดหนักศอกคม เป็นมวยประเภทเดินได้ฝีมือได้ ฝีมือหลักเหลี่ยมดีเก่าเกม ซ้อมอยู่ค่ายมวยเพชรเกียรติเพชรเป็นมวยผู้จัด ช่วงหลังถือว่าฟอร์มสดกำลังห้าวได้ใจ ในขณะที่ฮาดิสเป็นรุ่นน้อง มวยฝีมือครบเครื่องอาวุธหลากหลาย สมองมวยไอคิวมวยดี ประเภทดักเตะดักแทง เป็นนักมวยดาวรุ่งฝีมือดีอาวุธหลากหลาย ล่าสุดก็ปล่อยเวทขึ้นมาชกที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์ แต่ก็แพ้น็อกให้กับฟ้ามงคล สโชคมีชัย ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ข้อสังเกตไฟนี้เพิ่มเวทขึ้นมาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์และชกกลางวัน เป็นการเพิ่มเวทไฟที่สอง เข้าใจว่าร่างกายกำลังเจริญเติบโต แต่ดูว่าจะต้านแรงปะทะทางด้านฉัตรชัยน้อยได้หรือไม่ ฝีมือกับฝีมือจะชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์เท่ากัน ชอบไปที่นักมวยรุ่นพี่ ฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิง ที่ต่อที่โดนต่อโดนดูแกร่งกว่าเก่ากว่า เบียดไปเบียดมาธาตุมวยดีกว่า ฉัตรชัยน้อยมีรายการชกกลางวันอยู่เป็นประจำ และที่สำคัญเวท หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ เป็นเวทธรรมชาติหรือว่าจะเต็มเวทมากกว่า ส่วนฮาดิสเป็นรุ่นน้อง ไฟนี้เพิ่มเวทขึ้นมาและมาชกกลางวัน เจอมวยรุ่นพี่จอมเก๋าอย่างฉัตรชัยน้อย ถือว่าเป็นงานยากสำหรับอาดิส ชอบไปที่ฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิงหนักแรงกว่า เก๋ากว่าที่ต่อทีโดนต่อโดนใจพี่ใจน้อง ธาตุมวยดีกว่า คุ้นกับเวทีได้เปรียบเสียงเชียร์บรรยากาศในเวทีดีกว่า ไฟนี้ฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิง จะเอาชนะฮาดิสสอจิตสนองชาติไปได้แบบสนุก คู่ที่สามเป็นรองคู่เอก เพชรสุขุมวิท บอยบางนา พบกับมงคลเดชเล็กพอพิมพ์อ่อนจะชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบหก ปอนด์ มาดูที่นักมวยมุมแดง เพชรสุขุมวิท บอยบางนา นักชกวัย ยี่สิบหก ปีจากจังหวัดนครศรีธรรมราชสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร ชกมวยมาแล้วกว่า ห้าสิบห้า ไฟต์ เป็นมวยขวาอาวุธครบเครื่อง ประเภทเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวา วงในปล้ำรัดมัดตีในแข็งแกร่ง เป็นมวยบู๊กล้าแลกกล้าบวก ขยันเดินขยันออกอาวุธ ช่วงหลังก็จะไปชกในรายการศึกวันลุมพินีแชมเปี้ยนชิพ ฟอร์มการชกก็แพ้มากกว่าชนะ เป็นมวยที่หยุดไปนาน ซ้อมที่ค่ายมวยอันสุขุมวิท สถิติสามไฟต์ล่าสุด แพ้คะแนนเจ้าเสือใหญ่มกรุงเทพธนบุรีศึกวันลุมพินีแชมเปี้ยนชิพ แพ้คะแนนก้องศึกแฟร์เท็กซ์ศึกวันลุมพินีแชมเปี้ยนชิพ ไฟต์ล่าสุดแพ้คะแนนดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์ศึกวันลุมพินีแชมเปี้ยนชิพ เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ถือว่าหยุดไปเกือบหนึ่งปีสำหรับเพชรสุขุมวิท ส่วนคู่ชกเป็นมงคลเดชเล็กพอพิมพ์อ่อน นักชกวัย ยี่สิบเก้า ปีจากจังหวัดร้อยเอ็ด สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยปล่อย หกสิบห้า กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า หนึ่งร้อย ไฟต์ เป็นมวยเข่าแข็งแรง กระดูกมวยดีกว่าการผ่านมวยดีกว่า ประเภทล็อกรัดมัดตีดักเตะดักแทง วงในเหนียวแน่นร่างกายแกร่งทั่วแผ่น หลักเหลี่ยมฝีมือดีมีลูกหักลูกเท เป็นมวยเข่าเก๋าเกม ซ้อมที่ค่ายมวยพอพิมพ์อ่อน สามไฟต์ล่าสุดแพ้คะแนนไผ่แดงลูกเจ้าพ่อโรงต้ม ที่เวทีมวยราชดำเนิน อาร์ ดับเบิลยู เอส ชนะคะแนนโมฮัมเหม็ดไซรัสยิมที่เวทีมวยราชดำเนิน อาร์ ดับเบิลยู เอส ไฟต์ล่าสุดชนะคะแนนสิบแสนพอหอมกลิ่นที่สนามมวยช่องเจ็ดสี เมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา มงคลเดชเล็ก กลับมาภาคนี้ก็เป้าหมายคือมุ่งสู่รายการวันแชมเปี้ยนชิพ ช่วงนี้อยู่ในช่วงซ้อมใหญ่เป็นการ test ร่างกายเพื่อคืนฟอร์มเก่งก็ว่าได้ จากไฟต์ที่ผ่านมาก็ถือว่ายืนระยะได้ดี ร่างกายดี ไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่สองของการกลับมาภาคใหม่ภายใต้เพชรเกียรติเพชร คู่นี้เป็นมวยเวทใหญ่พิกัด หนึ่งร้อยสามสิบหก ปอนด์ เพชรสุขุมวิทเป็นมวยอาวุธหนักแรง เป็นมวยเข่า ประเภทเตะขาต่อยหมัดวงในปล้ำรัดมัดตี หมัดสวนศอกสวนอันตราย ช่วงหลังไปชกในรายการวันลุมพินี แต่ไม่ประสบความสำเร็จหายไปเกือบปี ไฟต์นี้กลับมาภาคใหม่ในกติกามวยไทยห้ายก ต้องดูที่สภาพร่างกายการฟิตซ้อมว่ามาดีไม่ดี ในขณะที่มงคลเดชเล็กประเภทมวยเข่า ประเภทเตะนำปล้ำตี วงในแข็งแกร่งมีลูกหักลูกเทเก๋าเกม หลักเหลี่ยมสมองมวยดีกระดูกมวยดีกว่า ไฟต์ล่าสุดก็กลับมาหายใจไว้แล้วที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีแห่งนี้ เป็นมวยที่อยู่ในแผนงานสร้างของผู้จัดที่เตรียมมุ่งสู่ศึกวันแชมเปี้ยนชิพ คู่นี้เป็นมวยเวทใหญ่มีลุ้นนับน็อก หมอสนามเตรียมทำงานได้เลย ประเภทอาวุธหนักแรง มีลุ้นนับน็อกอยู่ที่เพชรสุขุมวิท ประเภทมวยเข่าแข็งแรง หลักเหลี่ยมฝีมือดีมีลูกเก๋าอยู่ที่มงคลเดชเล็ก จะชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบหก ปอนด์ ชอบไปที่มงคลเดชเล็กพอพิมพ์อ่อน ดูว่าสภาพร่างกายช่วงนี้ดีกว่า ไฟล่าสุดนี่ถือว่าโชว์ฟอร์มไว้สวย ต้นต้นบล็อกหมัดศอกของเพชรสุขุมวิทให้ได้ หากไม่โดนนับน็อกไปก่อน ท้ายๆเข่าในดีกว่ามีลูกหักลูกเทเก่าเกม สมองมวย ไอ คิว ดีกว่า กระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่า สภาพร่างกายดีกว่า เบียดไปเบียดมาการยืนระยะดีกว่า อาวุธหลากหลายกว่าการป้องกันตัวดีกว่า ไฟนี้มงคลเดชเล็กพอพิมพ์อ่อน จะเอาชนะเพชรสุขุมวิทบอยบางนาไปได้ มาดูคู่ที่สี่เป็นคู่เอกนำรายการ เป็นการป้องกันแชมป์ในรุ่น หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์สนามมวยช่องเจ็ดสี จอมผ้าเบรกคอมแพคหรือจอมพรัญชัย พบกับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์จะชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ มาดูที่นักมวยมุมแดงจอมผ้าเบรกคอมแพค นักชกวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยปล่อย หกสิบเจ็ด กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า หนึ่งร้อย ไฟต์ เป็นมวยเข่าแข็งแรงประเภทเปิดเกม คว้าคอล็อกรัดมัดตีขวางหน้าดันแทง ศอกสับศอกสวนหนักแรง เป็นมวยเข่าปอดใหญ่ปลายแรง ร่างกายแกร่งทั่วแผ่น ซ้อมที่ค่ายมวยพรัญชัย สถิติสามไฟต์ล่าสุดแพ้คะแนนไมเคิลสาวาสที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ชนะคะแนนเพชรทองหล่อศิษย์หลวงพี่น้ำฝนที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี ล่าสุดแก้มืออีกครั้งชนะคะแนนเพชรทองหล่อศิษย์หลวงพี่น้ำฝน ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีเมื่อวันที่ ห้า มกราคมที่ผ่านมา ส่วนนักมวยมุมน้ำเงินซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ นักชกวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากจังหวัดขอนแก่นสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยปล่อย หกสิบเจ็ด กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า หนึ่งร้อย ไฟต์ เป็นมวยฝีมือมวยขวา รูปร่างสูงยาวประเภทเตะขวาต่อยขวาดักเตะดักแทง ซ้ายหน้าเตะออกได้ดีออกได้แม่นหวังผล มีลูกถีบสกัดหมัดศอกหนักแรง อาวุธหลากหลายเป็นมวยฝีมือหลักเหลี่ยมดี ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์ สถิติสามไฟต์ล่าสุดเสมอธงน้อยวอสังประภัยที่สวนสยาม ชนะคะแนนสมรักน้อย มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าที่เวทีมวยราชดำเนิน ไฟต์ล่าสุดชกแก้มือแพ้คะแนนให้กับสมรักน้อย มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า ที่จังหวัดมหาสารคามเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา สำหรับมวยคู่นี้ฝีมือกับเข่า จอมเป็นมวยเข่าแข็งแรงประเภทเดินจับคอคว้าคอปล้ำรัดมัดตี ระยะประชิดมีศอกที่อันตราย ประเภทเดินเบียดบทร่างกายแข็งแรงแข็งแกร่ง มีหลายก๊อกเป็นมวยบู๊เดินเปิดเกม ร่างกายดีร่างกายสด ไฟนี้ป้องกันแชมป์ครั้งแรก ซึ่งผู้ท้าชิงเป็นซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์มวยฝีมือดี อาวุธครบเครื่องประเภทจังหวะสองดักเตะดักแทง อาวุธหลากหลายอาวุธไวกว่า สมองมวย ไอ คิว มวยดีได้เปรียบรูปร่างสูงยาว คู่นี้เป็นการปะทะกันของค่ายใหญ่กับใหญ่เจอกัน หน้าเสือสู้กันเต็มที่ ฝีมือเก๋าเกมอาวุธหลากหลายอยู่ที่ซุปเปอร์เล็ก ประเภทมวยเข่าแข็งแรงร่างกายดี ขยันเดินขยันเปิดเกมอยู่ที่จอม ชอบไปที่จอมผ้าเบรกคอมแพค ต้นต้นอาจจะอืดช้ากว่า แต่ว่าสี่ห้าพอเบียดไปเบียดมาท้ายๆ มีลูกเดินมีลูกขยันปล้ำรัดมัดตีเข่าในแข็งแกร่ง ร่างกายดีแกร่งทั่วแผ่น ท้ายๆจะเบียดเอาชนะ ซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ป้องกันแชมป์ หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ช่องเจ็ดสีเอาไว้ได้ มาสรุปกันอีกครั้งคู่ที่หนึ่ง ชอบสิงห์สำโรง ศิษย์นายกอนงค์ เตะซ้ายต่อยซ้ายศอกซ้าย ที่ต่อที่หนักแรงกว่า อาวุธหลากหลายกว่า ไฟนี้จะเอาชนะฉลามเพชรสราชภูมิไปได้ คู่ที่สองชอบฉัตรชัยน้อยลักกี้บันเทิง ฝีมือมวยเก๋ากว่าคุ้นชินกับเวทีชกกลางวันเป็นประจำ ชกในเวทของตัวเอง เป็นมวยรุ่นพี่ทาสมวยดีกว่า ใจพี่ใจน้องอาวุธทีต่อทีหนักแรงกว่า ไฟนี้จะเอาชนะฮาดิสสอจิตสนองชาติไปได้ คู่ที่สามชอบมงคลเดชเล็กพอพิมพ์อ่อน หลักเหลี่ยมสมองมวยดีกว่าเก๋าเกม กระดูกมวยดีกว่า จังหวะเบียดเบียดมีลูกหักลูกเท ระบบป้องกันตัวดีกว่าทีต่อทีเก๋ากว่าร่างกายดีกว่า เป็นมวยใหญ่ที่อยู่ในแผนงานคนจัดมุ่งสู่วันแชมเปี้ยนชิพ ไฟนี้จะเอาชนะเพชรสุขุมวิทบอยบางนาไปได้ คู่ที่สี่เป็นคู่เอกนำรายการ ป้องกันตำแหน่งแชมป์ในรุ่น หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์สนามมวยช่องเจ็ดสี ชอบจอมผ้าเบรกคอมแพค ต้นๆอาจจะดูช้าอืดๆกว่า แต่ว่าจะได้ลูกเดินลูกขยัน ร่างกายดีแกร่งทั่วแผ่น ท้ายๆปล้ำรัดมัดตีเข่าในดีกว่า ชินกับเวทีและมีรายการชกกลางวันเป็นประจำ ไฟนี้จอมผ้าเบรกคอมแพค จะเอาชนะซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ ป้องกันแชมป์รุ่น หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์เวทีมวยไทยเจ็ดสีไว้ได้ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ล่วงหน้าฟันธงศึกมวยไทยเจ็ดสี ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสนามมวยช่องเจ็ดสี สดเวลาบ่ายสองโมงครึ่งเป็นต้นไป พบกันใหม่คลิปหน้า ข้อดีข้อเสียของนักมวย พร้อมเรทไม้แรก ในวันศุกร์นี้เวลาประมาณบ่ายสองโมง ขอบคุณที่ติดตามเพจบันเทิงมวยไทย ช่อง Buzz Station สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ